สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราใกล้สิฮอดงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในอำเภอรัตนบุรีอยู่ค่ะพี่น้อง ขี่ไปอีกหน่อยหนึ่งก็จั่งสิฮอดวัดค่ะ เราแวะกินข้าวข้างทางก่อนนะคะ โอ้ กับข้าวร้านนี้มากินประจำนะคะ อยู่อำเภอรัตนบุรี
สวัสดีครับ ครับผมโอ้โดนๆเนี่ยมาแวะกันเถื่อเนาะครับเนาะเออ
พ่อค้ากับแม่ค้าใจดีมาก
ที่กับของเสียเสียบเลยครับ
ๆ มากินตลอดว่าแต่ผ่าน ต่อไปนี้ก็สิได้กินตลอดล่ะ มาลำแต่ทางนี้เนาะ
ฮอก ฮอกก็ได้ผ่านนี่ล่ะรัตนะเพราะว่ามื้อนี้เล่นอยู่วัดสว่างบ้านผือรัตนบุรีบ้านเบ้าเอกก็ไปนี่เด้อครับห่างจากนี่ประมาณประมาณยี่สิบโลโอ้บ่ถึงสิบกว่าโล
บ้านนายเอก
บ้านเบ้าเอกสิบกว่าโลนี่แหละเอามาแวะทางนี้ครับว่าแต่แวะเราก็ต้องจอด
หือ อ๋อ แวะเลามันก็ต้องจอดล่ะเนาะ
โอว่าแต่ผ่านเราก็ต้องแวะจอดเว้าผิดว่าแต่ผ่านเราก็ต้องแวะจอดกินก้อยเรานะครับ
เออ <laughs> แม่นค่ะ
เออ
นี่รถทีมงานเราก็แล่นผ่านไปค่ะพี่น้อง มา
อีก
อีกจักโล
จักโล อีกอีกสี่โล
ฮอดงาน
เนี่ยน่าจะสี่โลเลย
เพราะว่ามื้อเช้าเราออกพร้อมรถ อั่น รถบัสกับรถคอนวอยมื้อเช้า
ออกบ่ได้
รถจอดในออกบ่ได้
ออกบ่ได้เลย
พอดีเลยได้อาบน้ำอาบท่า รอออกพร้อมรถบัสค่ะพี่น้อง
ได้ ข้าวเหนียวคั่วมา
นี
ข้าวใหม่เด้
่ เราห่อข้าวมาด้วย วันนี้เราสั่งอะไรกินอะ
เราสั่งก้อยนะครับ
เราสั่งก้อยไปหนึ่งจานค่ะ
ก้อยจานหนึ่งโป้จานหนึ่ง
เนาะ สั่งแต่ก้อยเดะบ่ได้สั่งโป้ ห่อข้าวครัวค่ะพี่น้อง
เขา
ประหยัดไป
เขาใหม่
ประหยัดอยู่นะ
ตัวนี้เขาใหม่บ่ค่อยหอมเนาะบ่คือบ่คือสมัยเก่า
มันใหม่แล้วบ่นี่
ไม่แล้วขาวๆนี่บ่อ๋อเขาไม่เจ้าภาพ
อืม
แม่น
บ่ซุมื้อนี้ข้าวใหม่ อั่น เพิ่นบอกว่าข้าวใหม่มันก็บ่หอมแต่ว่ามันขาวซื่อซื่อ
บ่หอมบ่คือ แม่นบ่คือแต่เก่า
มันเป็นนำหยัง
บ่คือสมัยแต่กี้
เป็นนำเราเอารถเกี่ยวบ่วะ
บ่มันเป็นนำ
นำพันธุ์ข้าวบ่
เป็นนำยุคนำสมัย
เป็นนำ เป็นนำยุคนำสมัยบ่
เป็นนำยุคนำสมัย
อืม
แม่นแต่กี้สมัยเนาะเว้าคือจั่งเจ้าของเฒ่าเลยอะ
อืม เจ้าว่าเจ้าบ่เฒ่าบ่
บ่เรือแต่กี้เนาะบายแต่สีข้าวเนาะพี่น้อง
โอ๊ย หอมหอมกลิ่นข้าวใหม่โลดเนาะ
เอาของเมื่อกี้เนี่ย หอมเอามามานี่ของไม่หอมบ่ต้องมาโดนหรอกหอมเฮ็ดข้าวหลามมันแซ่บ
อืม อืม แต่กี้อั่น มีข้าวใหม่ปานใดก็ข้าวหลามกับ อั่น ห่อข้าวต้มมัดเนาะ มันจะหอม แต่ซุมื้อนี้บ่คิดอยากแล้วมันบ่หอม
มันบ่หอมมันเป็นญ้อนหยังพี่น้องรู้บ่อันเม่นเขาเบิ่งพี่น้อง
อืม
ข้าวใหม่เดี๋ยวนี้มันคือบ่หอมคือเก่านี่มันขาวอยู่เด้เออถึงขาวมันขาวอ่อนก็อ่อนดีนี่แต่ว่ามันคือบ่หอมซะเด้
ใส่ ให้เบิ่งดิ
นี่มันขาวแต่มันบ่หอมเด้
ข้าวขาวข้าวไหม้
บ่หอมเด้แต่ก่อนนี่ว่าได้กินข้าวใหม่นี่โอ้ยหอมห่วยห่วย
หนูสั่งแต่ก้อยเดะต้น เอาหยังอีกบ่ กินสองคนค่ะพี่น้อง
ต้มเด้
ต้มหนูบ่ได้สั่ง สั่งเพิ่นติล่ะ หนูสั่งแต่ก้อย
ว่ากินนั่นน่ะ ว่าสิกินนั่นตามสั่งอ่ะ
อืม สั่งแล้ว
โอเคโอ้เอาต้มมาสดก่อนว่าซั่นกินแต่ก้อยปลา
ก้อยกับต้ม บ่สั่งต้มพ้อเลาไปเดะ
เออเอาต้มนำเลยครับพ่อเอาต้มเปื่อยๆนำครับพ่อ
ต้มขม
ต้มขมขมขมพอดีขมพอดีครับผ่านไปหลายขั้นแล้วใกล้สิฮอดงานแล้วเนาะ
ไคอยู่มื้อนี้ฮอดเช้าได้พักผ่อน
ก็แม่นออกแต่เช้าได้นะฮอดแล้วบัดนี้
พักผ่อนหลาย บ่ว่าเราเดินทางบ่ไกลเนาะ กี่กิโล
มื้อนี้หก มื้อนี้อ่าสี่สิบกว่าโลห้าสิบโลนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะครับห้าสิบกิโล
ห้าห้าสิบกว่ากิโล
มาจากราศีสไล
จากราศีมารัตนบุรี มื้อแลงพ้อกันค่ะพี่น้อง วัดสว่างบ้านผือ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
วันนี้มาเล่น สาวน้อยมาเล่นสองเทื่อแล้วบ่ตั้งตั้งแต่เฮามาอยู่นี่
สอง สองแล้วล่ะ
สองแต่ว่าคำผุนนี่บักหลายเดือนแล้ว
คำผุนมาซุปี
แม่นคำผุนมาทุกปีแล้วก็ถือกั้นเอาเหล็กมากั้นหน้าเวทีจังซี้เนาะประมาณเมตรหนึ่งเลยพี่น้องบ่สามารถที่ยืนเอาติบให้ได้เลย
เออ เพิ่นกั้นจั่งซี้ตลอดเลย
นอกจาก นอกจากสิเอาตะกร้าใส่ไม้สาวไม้สาวใส่ตะกร้าแล้วก็หนีบว่าซั่นก็เอาไม้สาวหนีบบ่เงินเด้ให้
<chuckles> แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ อั่น เปิดให้อยู่ เพิ่นจะมีปล่องน้อยน้อยให้ย่างไป แต่ต้องแบบต้องย่างอ้อมแหม จะมี
ต้องป้อมให้ผมห้ามลอดห้ามข้าม
บ่ปปล่องน้อยน้อยให้ให้ไปให้ทิปหมอลำอยู่แม่น
ป้องกลางน่ะ ป้องกลางแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นเพิ่นสิกั้นบ่กั้น เพิ่นสิมีปล่องบ่มีปล่อง ก็บ่มีคนย่างเอามาให้คือเก่าล่ะ
อ๋อ
<laughs>
เพิ่นสิกั้นบ่กั้นเราก็บ่ได้ <laughs> เราก็บ่ได้คือเก่า
แต่มื้อคืนเพิ่นก็บ่กั้น คือบ่มีคนย่างเอามาให้หนิ <laughs> เออ เอา
บ่เป็นหยังดอกย้านเพิ่นเข้าหาอีหล่าบ่ได้
เออ แต่มื้อแลงเพิ่นกั้น เออ รอ รอเบิ่งรอเบิ่งช่วงมาหาอีหล่าเนาะ
เออ เพิ่นสิย้านเข้าหาอีหล่าบ่ได้เพิ่นกั้นเด้
เพราะว่าปกตินี่ โอ้ ประกาศชื่ออุ๋งอิ๋งนี่
เออ
พอ อั่น ร้องเพลงอุ๋งอิ๋งคนนี้ขึ้นนี่โอ๊ย
บ่แม่นดอกเพิ่นคนสิเข้ามาจับมือเนี่ยมันจับเข้ามาจับมืออีหล่าบ่ได้เพราะว่า
ย่างหลายหลายหลาย
มันห่างเป็นเมตรเลยเดะ มันสิเพิ่นสิให้ปล่อยให้เข้ามาบ่
นี่พ่อค้าเราทำอาหารอร่อยมาก
ครับนี่ร้านติดถนนเลยครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ ติดถนนเลยครับ
เส้นใด
อยู่ใกล้ๆก้อนสิฮอดอิหยังก็พ่อศาลอิหยังก็
เจ้าพ่อนครเตา
อ่าก้อนสิฮอดศาลเจ้าพ่อนครเตา นะครับ นี่อยู่ขวามือครับท่านมาท่านเขียนไป อิหยังก่อน
เป็น
เส้นนี้ไปได้บ่ ไปราศีบ่
รัตนะ ไปบ้านธาตุ
ตรงนี้ไปบ้านธาตุ ออกไปสอดราตรงราศีได้เบิด
ครับ
ครับ
ไปได้ซุเส้น
แต่นี่ก็ไปรัตนะ นะครับ ว่ามันมีดาราดังมากินพร้อมบ่นี่
เลาถ่ายรูปไว้เบิด
เพื่อนฝรั่ง
ครับ
โอ้ฝรั่ง
มาจากหลายประเทศ
เอิ้นฝรั่งก็สิมากินอ๋อกินก้อยก้อยแซ่บแท้นอ
เอ้ ย
ฝรั่ง
อาร์ต
กินส่วนมากกินข้าวผัดผัดไทย
โอ้ ผัดไทยบ่ครับ
ครับผมผัดไทยกุ้งสด
คือไปเพิ่นกินก้อยต้มมึงไงกินบ่
<laughs>
ออกก้อย
สั่งก้อยมาแต่ว่าสั่งราดหน้านำนี่งง
ก้อยก้อยแซ่บนะ
กินทั้งอาหารไทยและอาหารี
อ
ป่า
แซ่กินก้อยผู้เดียวติบัด
อืม เดี๋ยวหนูซิมช่วย หนูซิมซื่อซื่อเดะ หนูบ่กินเดะ
ซิเป็นถ้วยหมดแล้ว
<laughs> ว่าคัก นี่มาถ่ายนี่ ถ่ายนี่ ราดหน้า เออ ราดหน้าทะเล อันนี้ก็แป้งเดะนี่ อืม บักพริก
โอ้ปวดพูดหรอก เอ็ด
มันติดอยู่ซ้อน <laughs>
ว่ามันสัตว์สัตว์สัตว์สิลงเบิด
อืม ติดอยู่ซ้อน
น้ำปลาตาคุ้มค่ากับพี่จีเนี่ย
อืม กับข้าวอร่อยสะอาดด้วย
ไม่ต้องใส่เยอะ
ทำไม
เพราะว่าชีวิตเราหวานแล้ว
ว้าย ช่วงนี้หวานอยู่บ่ ช่วงนี้หนูว่าเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวแล้วไม่ว่าอาบน้ำ
<laughs>
เปรี้ยวกินตัว
อันนี้ไปแสดงที่ไหนกันครับ
มาแล้วพี่ต้น
ครับ
ไปแสดงที่ไหน
วัดสว่างบ้านผือครับ
วีเราเฮ็ดเป็นตอนมาน่ะ
เอา คือบ่สั่งเล่า
สั่งว่าจั่งใดซั้น
สั่งลาบไหม
หนูสั่งก้อย
โอ้ย
หนูสั่งก้อยเหนียว
อีพ่อ
เอ้า หนูบ่รู้แหล้ว
เอามาคั่ว
ก้อยที่ฟักเป็นมุนๆไหมค่ะ เขาเอิ้นหยัง
ก้อยฟักมุนๆไหมครับ
อ๋อค่อยเอาไปสับหน้าเป็นชิ้นเนาะ
แม่นครับ
อ๋ออันเดียวผมไป
อันนี้บ่กล้ากินอ่ะ
ผมกินหมูเป็นดีป่ะ
แล้วเอาสุกด้วยไหมหรือว่าไง
ไม่ครับ เอาเป็นฟัก
เอาสับละเอียดนะอ๋อครับผมได้ได้เดี๋ยวแก้ไข
ละเอียด ครับละเอียดแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ได้คั่วแต่ว่าสับเฉย
เขาเอิ้นอิหยังบ่รู้แหล้วหนูไปสั่งหม้องอื่น้กินเพิ่นก็เฮ็ดมาให้โลดแหม
โอ ย อิหยัง ก้อยเหนียวไหม
ก็สั่งก้อยเหนียว
แสดงว่าสื่อสารกับการกินแล้วพ่อค้า
บ่ก็สั่งว่าเอาก้อยจานหนึ่งจ้ะ ก้อยเหนียวเด้อจ้า ขมหน่อยหน่อยว่าจั่งซี้
นี่ล่ะก้อย
เอ้า แล้วซุร้านก็ไปสั่งก้อยมันก็ได้อันฟักฟักมุ่นมุ่นมาแหม มื้อหลังเดี๋ยวหนูรอให้อ้ต้นมาสั่ง หนูเซาสั่งแนวกินแล้ว กินผักไปก่อน อืม เปรี้ยวจริงๆด้วย
จ้าต้น ถึงหน่อยนะ วันที่สิบเจ็ดก็สังขะเลยเนาะ เปิดดูอีกบอก กันที่สังขะ
ตูม
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้ อ
มากินข้าวนำกันจ้า เดี๋ยวก้อยเพิ่นเอาไปฟักให้อยู่ <laughs> มันเป็นตอนใหญ่กินบ่เป็นดอก บ่กล้ากิน
อืมบ้านช่วยจุว่ะ